สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มกับพาพี่น้องค่ะ มาหาแหนงหน่อไม้แล้วค่ะ หาแหนงหน่อไม้นี่แหละพี่น้องนะ กอเอาแบบนี้ค่ะ เต็มกอเลย เป็นแหนงเพิ่นเด้อค่ะ หน่อเพิ่นบ่ออกแล้วล่ะ สาวเฉิ่มว่าน่ะ ต้องหาไม้เกาะยามนี่น่ะ แล้วสั่นก็บ่ได้กินหน่อไม้ เพราะว่าบ่มีหน่อแล้วเด้อค่ะ ไม้เกาะก็บ่แม่นเอาง่ายๆเด้อพี่น้อง กอขึ้นไปก็เจอซ้ายขวา เอ้ย เจอนั่นเจอนี่ มันจะลงมาได้
ถึงแล้ว ไป
นี่ค่ะ จะเป็นแหนงสิเนาะพี่น้อง งามๆอ่อนๆค่ะ แหนงกับซ้ำหน่ออยู่เด้พุ่นน่ะ หน่องาม ไปเหลาไปนึ่งค่ะ เพราะสิหมดฤดูกาล เฮาบ่ได้หาหน่อไม้อีกเลยเด้ปีเนี่ย
ไปเลาะไปเรื่อยๆครับ ป่านี่เพิ่นต่ำครับ ต้องได้หมอบคลานไป
มันสมกับเป็นหน่อไม้มันหมู คือเพิ่นว่าอีหลี
ครับ
มันหน่อเพิ่นเนี่ยค่ะ ทาง
ไม่ใช่ กอไปเรื่อยๆ หมุนครับ หมุน หมุน
เห็นบ้า
นี่ โอ้ หน่องามดีเนาะ
หน่อถึงจริงๆ นี่ มันจะกออยู่นี่ใช่ไหม
หมุนอย่างเดียวครับ เนี่ยหมุน หมุนเข้าไปครับ เห็นแล้วบ่มีพลาด
สี่หน่อครับ
ครับ
นี่หน่อไม้
ครับ เห็นแล้วบ่มีพลาด โอ้ หน่อใหญ่เนาะ
โอ้ย เดี๋ยวให้มันเข้าไปเอาก่อน
ครับ เหลี่ยมครับ บ่ถืกเหลี่ยมก็บ่ตกครับ สอง พอถึงเดียวมันตกเลยครับ บ่มีข้าง ออกแล้วก็ ครับ
มีแต่แหนงหน่อไม้ละค่ะ หน่อเพิ่นก็บ่ค่อยออก อุ้ย แต่ว่ามันงามเด้ ไปนึ่งนี่อ่อนอวยสวยดีดี
อ๋อ ระวัง ระวัง ไป
พี่น้อง
อันสวนครับ
สวน มันเป็นหน่อมาแล้วบัดหอนพี่นะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งในกระสอบเนี่ย งามเป็นหยังค่ะ
เลี้ยงไว้ดีพร้อม
นี่งามไปนึ่งบ่เนี่ย เดี๋ยวจะเสริมสิเฮ็ดคลิปนึ่งสู่เบิ่งอีกอยู่ค่ะ พี่น้องเพิ่นนั่น อิหยังกันล่ะ เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้กิมจุงนะ เน่าไปตั้ง 40 โลซั่นเพิ่นเฮ็ดนะ บ่แม่นเพิ่นนั่น นั่นที่เสริมเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ในอันรูปนะ คล้ายๆว่าเพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นเอาออกมาตากไว้ก่อน ต้องคีบก่อนเลยเด้อค่ะ คีบตอนเพิ่นฮ้อนๆอยู่ในซึ้งอันเนาะเธอเนาะ แต่ของเฮานี่บางเทื่อยังเฮ็ดบ่ทันนี่ ยังตกใจอยู่เด้เนี่ย คีบให้มันทันตอนมันฮ้อนๆ แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่ามันเป็นนำหน่อไม้บ่ แต่ว่าเพิ่นหันว่าเที่ยวก่อนเพิ่นเคยเฮ็ดอยู่บ่เป็นซะเด้ ก็แปลว่าหน่อไม้อันนั้นก็เฮ็ดได้ แต่ว่าสิแม่นเฮ็ดผิดวิธีบ่ค่ะ ว่าเพิ่นมีสวน เพิ่นมีสวนเพิ่นก็เปิดรับออเดอร์ได้ หน่อไม้กิมจุงหน่องามๆ แต่ว่านี่มันเป็นหน่อไม้ธรรมชาติ สารมันอาจจะต่างกันแน่ เฮาก็บ่รู้คือกัน โบราณโบราณเพิ่นก็พาเฮ็ดหน่อไม้อันนี้เนาะค่ะ แต่หน่อไม้เลี้ยงน้องน่ะ หวดแม่เธอเฮ็ดไว้ก็บ่เป็นหยังเดะ
บ่เป็นหยัง
เนาะ ว่าแม่ย่าเฮ็ดไว้น่ะ ก็บ่เป็นหยัง งาม ไปปอกเหลางามๆ ไปเลย รวยสวยดีดีเด้อเนี่ย อ่อนก็อ่อน พอเอาไว้อยากเฮ็ดเอาไว้ พอไว้หยังก็เอาไว้สิกินยามแลงพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย เทมาเถอะ ไปค่ะ บัดนี้พุ้นนะ มาเบิ่งในพี่ เออ บัดฮ้อนละงามงาม บัดฮ้อนละจังซี้ค่ะ บัดไปปอกพี่น้องสิเห็น อวยสวยเหลา งามหน่อไม้
เป็นเลี้ยงดีพร้อมเนี่ย ไป
เห็นปะ งาม
หน่องาม วันนั้นก็ไล่เก็บครับ
นอน พุ่น โตโลอยู่
ครับ ดึง ลง ขวา โอ้ ดึงเอาถึงมา ครับ นี่ ครับ ระวังหัวฉันเด้อ
แหนงน้อยๆ อ่อนๆ สอง
เปล่าเปล่าเลย
โยนไปไว้นี่นะ
นี่ ครับ นี่ครับ นี่ หน่อหนึ่ง
เดี๋ยวพี่น้อง เนี่ยหน่อไม้นะค่ะ เห็นปะ เพิ่นก็ยังอยู่คือเก่าเด้อค่ะ เฮาบ่ได้ ดีกว่าเฮามาเอายามหน่อสั้นพี่น้อง หน่อสั้นเพิ่นบ่มีโอกาสที่จะได้เป็นต้นแบบนี้เด้อค่ะ เพิ่นก็เป็นหน่อตะปูขึ้นมาแล้วเฮาก็ก้นเอา อันนี้เฮาเอาแต่ยอดเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็สืบพันธุ์ได้คือเก่านะคะ เป็นวงเป็นวงไป โอ้ มันหันลงกับนอเนี่ย
โอ้โห ไหนซ้ำ ระวัง โอ้ หน่องามดีเนาะ ไปเคลียร์ออกมา
เห็นแล้วค่ะ อ่อนๆ
ครับ ครับ เบิ่งครับพี่น้อง หน่อไม้
ออกมาแล้วก็มาหอนค่ะ หาหน่อไม้ยามนี่จะเป็นจังซี่ล่ะ แม่นหน่อไม้นางดินเด้พี่น้อง หน่อไม้ยาว
แต่เพิ่นงาม
อ่อนดี โอ้ เต็มกระปุกอันสอบอันนี้ได้หลายคักเด้อนี่ สอบยูเรีย เลี้ยงดีอีกเด้
บ่มีมันเลี้ยงกินควงติ
แต่ว่ายามไปปอกเป็นกิโลอะ เต็มนี่เลยพอ 10 โลบ่บุ เนาะ เธอว่าปะ มันยาว มันเบายามนี่ มันว่าเบาแล้วหน่อไม้กินแซ่บอีกเด้ยามนี่ มันจืดเร็ว เพราะว่ามันโป่งแล้ว มึงดูปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ มันตีโป่งล้างสะอ่อนกัน มันตีปะโลงโป่งโป่งอีหยังก็ระนาดบ่ เสียงหั้นนะ โป่งโป่ง บ้องก็บ่ค่อยได้ เห็นปะ เพราะว่าเพิ่นอยากหลำใหญ่ละ
เนี่ย ดีแล้วเพิ่นได้แต่หน่อเนาะ จังซี่ได้งามเฮ็ดถุงน่ะ
เฮ็ดถุงนี่อ่อนอวยสวยเข้ากันหมด
เลี้ยงดีเต็มสอบยัด
ในเมื่อล้างก้อนปอกแหละดิน
โอ้ หน่องามดีเนาะ มันหยวกดีเนาะ
มันยาวดีเด้
อย่าลืมเด้อล่ะ
เต็มแล้วพี่น้อง
หน่อไว้ปะ
ตาย
บ้องเมือ เลี้ยงดีอีกครับ
เนี่ย คนแบก คนแบกคือในหูดำ
ใส่รถบ่ได้แบก ใส่เข้าไปละลาย <laughs> พี่น้อง
ไปหาขึ้นเมือนี่ละบัดนี้ เต็มกระสอบแล้วเด้
ใช่ครับ เนี่ยเพิ่นงาม ยืดดี เลาะซองไป
นี่เด้
ปอ โอ้ หลายอยู่ตัวนี้
ก็เอาแหนงเด้อ
ระวัง บ่ลง ลงแล้ว ระวังตา
งามงามกว่าพี่น้อง
หมุนครับ หมุน หมุน
เป็นแบบนี้ งามน้อยๆ งามๆ แหนงบ่ใหญ่ พ่อยามต้มขายปะ อย่างน้อยๆ ก็มี ต่อมมันหลังนี้
อยู่เทิงเก่า
ขึ้นเหนียวแท้ล่ะ
บ่ถึงหม่องเปาะเพิ่น เหนียวดีป่ะ
อ่อนตรงเหนียว
ไป จังได๋ สี่
หน่อหนึ่งหน่อใหญ่
ครับ
นี่เด้พี่น้อง งามงาม
หมุนอีก ต่ำไปสูง
ต่ำ
ไป นี่ โอ้ หน่อใหญ่ไปครับ หาเบิ่งเอา นี่ บึดเดียว บึดเดียว
ได้ออกไปแล้วพี่น้อง เบิ่งรถ เต็มละ
ต้นหน่อไม้นี่
ต้นหน่อไม้จังหวะ ดู อ่านลำเทียง งาม ไป ขึ้นไปนี่ละค่ะ หาขึ้นไปน้ำเนาะ
ไม่ต้องหมุนกว่าเลย
โอ้
เอ้ โอ้ หน่องาม
โอ้ ตันดีนะ เป็นต้นนี้ ยังไม่ได้ขึ้นเนาะ
ครับ แล้วก็ปืดบาดมือคนมื้อนี้ครับ
บาดคนแล้วมั้ง
ระวัง ระวัง
จะนอนงาม
ครับ ระวังเลย ระวัง
นอนงาม
มันตกมาทางนี้ หน่อนี่ ตันดี
ค่ะ
ครับ ไป หาเหลี่ยมหาลายครับ สอง ถึงแล้วนะ
ถึงที่ไม่ก่อบ่ได้
สาม ตัวหน่องาม
ตัวหน่องาม
ไป
พุ้นน่ะ สอบมาเด้
มาพี่น้อง
พี่น้อง หน่อไม้อะ โอ้ย หน่อใหญ่ เอาจนวินค่ะ คันไปสุดป่านี่ มีหม่องใส่ หน่องาม กระบังน้ำ
อ่อนดีเนาะ
พุ้นน่ะ อ่อนดีดี
นี่นะ กอนี่ สีเดียวกันเลย กอเดียว
หนึ่งที่คุณละ หัวตะกี้ งามงาม ตอนเป็นหน่ออยู่บ่ปานใดเด้นี่จังซี้ แต่ต้องฮ้อนแล้วนะ งาม
แม่นแล้ว เฮาเลี้ยงไว้ดีเลยเนาะ
ไปปอกมัน รวยสวยดีดี พี่น้องดู มีหม่องใส่ละค่ะ พุ้นน่ะ นิ้วดำแบกออกเอาค่ะ
เตรียมสอบ
ผงยูเรียเต็มสอบปูลูก หน่อไม้ก็งามงามฮ้อนแล้วเนาะค่ะ เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง สาวเฉิมกับพาพี่น้องมาบุกป่าหน่อไม้เนาะค่ะ หลังจากเฮาบ่ได้มาโดนละ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาบุกค่ะ ก็เป็นไปตามคาดหมายเนาะ หน่อไม้ตั้งลำขึ้นสูงเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดหรือว่าบ่ถูกใจพี่น้องผู้ลางท่านเนาะค่ะ เพิ่นน่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิต แล้วก็คือจั่งสาวเฉิมได้อธิบายไปแล้วเด้อค่ะ ถามว่าหน่อสูงน่ะดีกว่าหน่อต่ำอีกเด้อค่ะ บ่แม่นเว้าเข้าข้างเจ้าของเด้ คันหน่อต่ำน่ะเฮาขุดแล้วเพิ่นตายไปเลยค่ะ แต่ว่าหน่อสูงน่ะเฮาเอาแต่ยอดเพิ่น ลำต้นที่เพิ่นสืบเนื้อ สืบพันธุ์ไปเพิ่นก็ยังอยู่เนาะค่ะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวเฉิมด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ